ครับ สวัสดีครับผมกับ วันนี้ครับมาพบกับอู่เบียร์การช่างครับกับสไตล์รถตัดหญ้านั่งขับนะครับภายใต้แบรนด์คนไทย มาดูกันว่ามีรุ่นไหนนำเสนอบ้างในเวอร์ชันนี้นะครับกับพศ68นะครับผมก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ทำออกมาขายนะครับที่ลูกค้าให้ความนิยมนะครับแล้วก็เลือกใช้กันเป็นจำนวนแพร่หลายนะครับกับรุ่นตัวเครื่องยนต์ 18 แรงนะครับผมกับเจ้าตัวสีส้มนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น ปกตินะครับรุ่นเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา manual นะครับเกียร์อยู่นี้ครับผมจะมี1นะครับมีถอยหลัง นะครับมี2กับมี3นะครับก็คือเกียร์เร็วครับผมลูกค้าแล้วรุ่นนี้ครับเราอัปเกรดขึ้นมานะครับของเรื่อง การอัดจระบีนะครับผมจะมีจุดอัดจระบีที่เยอะขึ้นนะครับตรงนี้จะมีตรงนี้1จุดนะครับด้านหน้านะครับ1นะใต้เปิดมาตรงนี้ครับจะเห็นอยู่นะ ตรงนี้จุดที่2นะครับที่2นะครับผมแล้วก็ตามบูธต่างๆนะครับจะมีเกือบทุกจุดนะครับคุณลูกค้านะครับแล้วก็ความพิเศษของเจ้าตัวนี้ครับผมเรื่องกรองนะครับมาดูก่อนว่ากรองเป็นยังไง กรองเป็นกรองอากาศแบบใช้น้ำมันหล่อลื่นนะครับผม มาดูกันเนาะตัวนี้ก็จะเป็นกรองเขาเรียกกรองเปียกครับผม ปึ๊บขึ้นมาจะเห็นกรองจะมีน้ำมันหล่อลื่นใต้นี้นะครับผมเพื่อดักเอาฝุ่นต่างๆครับที่เราดูดขึ้นมานะครับผมให้มัน สะอาดขึ้นนะครับผม โอเค มาครับแล้วก็จะมาดูกันว่ามีอะไรต่อนะครับผมรุ่นนี้นะครับจะมีในชาร์จทุกตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคัน Honda ต่อครับ โอเคมาดู Honda ครับมีอะไรบ้างนะครับผมเจ้าตัว Honda ตัวนี้ครับผมทำเป็นโปรเจกต์ที่ลูกค้าเอาเครื่องยนต์มาให้นะครับเป็นเครื่องยนต์ของคุณลูกค้านะครับที่เอามาจาก บ้านลูกค้านะครับผมรับทำเฉพาะโครงสร้างนะครับผมเสนองานตัวนี้ไปอยู่ที่ราคา 75,000 บาทนะคุณลูกค้ามีลูกค้าเพิ่มเติมนะครับผมมีผ่านด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีตัว ไดอาตาร์นะครับผมนะครับเบิกสูตรมาให้ใหม่นะครับก็มีการแปลง ชุดไดอาตาร์ใส่ไปให้ในเครื่องตัวนี้ปกติเครื่องตัวนี้ครับจะเป็นเครื่องใช้มือดึงนะครับคุณลูกค้าโอเคนะครับรุ่นนี้ Honda นะครับที่ลูกค้าสั่งพิเศษเข้ามาส่วนรุ่นนี้ จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเหมือนคันส้มเลยแต่ความพิเศษก็คือลูกค้าสั่งเพิ่มเติมชุดผ่านด้านหน้ามานะครับชุดนี้อ่ะโอเค มาดูตัวท็อปนะครับผม ตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซล16แรงม้านะครับ แบบเครื่องยนต์ marine นะครับหรือเครื่องยนต์ที่รู้จักกันในเครื่องเรือนะครับเป็นเครื่องยนต์สูบตั้งนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับเครื่องยนต์ marine นะครับจะแตกต่างจากเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับตรงที่มันเนี่ยไม่มีหม้อน้ำนะครับจะใช้ระบบ Cooljet หรือใบพัดหน้าเครื่องเนี่ยระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับก็รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่ขายดีซึ่งมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ให้แรงม้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ16แรงม้า ชุดเกียร์นะครับก็ยังเป็นเกียร์ธรรมดา manual เหมือนเดิมนะครับมาดูเกียร์ก่อนเนาะก็จะมี 1ถอยหลัง 3 กับ 2 นะครับ ซึ่งมันจะให้ ผลสัมพันธ์กับในการตัดหญ้าที่ดีกว่าเจ้าเครื่องยนต์เบนซิน เบนซินข้อเสียก็คือ 1 ครับ มันกินน้ำมันมากกว่าดีเซลนะครับ แต่ข้อดีของเบนซินก็คือ 1 ตัดหญ้าละเอียด ตัดหญ้าสวยนะครับ แต่ ถ้าเราเป็นสวนนะครับ ถ้าเน้นใช้งานทุกวันนะครับดีเซลจะดีกว่าเบนซิน ตรงที่ว่า 1 ประหยัดเชื้อเพลิง แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลค่อนข้างที่จะให้กำลังที่ดีกว่านะครับ โดยรวม 4 คันนี้ครับ ข้อแตกต่างของมันก็คือ 1 เรื่องเครื่องยนต์นะครับ ระบบของเครื่องยนต์แต่รุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนระบบขับเคลื่อนทุกรุ่นจะเหมือนกันหมดนะครับ ก็จะมีจุดเด่นของเจ้า Honda จุดเดียวครับที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ Honda เนี่ย จะเป็นเครื่องยนต์ที่ ให้กำลังแรงม้าค่อนข้างจะดีนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจจะสั่งทำนะครับ ซึ่งมีเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ กับตัว Honda เนี่ย ผมรับจบอยู่ที่ราคา 75,000 บาทนะครับ ลูกค้าได้โครงสร้างไปครับ โครงสร้างนะครับชุดตัดหญ้าไป ถ้าเป็นชุดผ่านด้านหน้ากับระบบที่แปลงไดสตาร์ทเนี่ย ลูกค้าต้องเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ถ้าสนใจจะซื้อเป็นคันเราก็มีจำหน่ายครับ เริ่มต้นที่ 75,000 บาท กับที่จะเอารถ ที่เรามีโครงสร้างให้อยู่ลูกค้านำเครื่องมาก็ได้ครับก็ถ้าเกิดสนใจครับก็เบอร์เดิมครับ 061 ครับ 016 9681 ครับ ก็ฝากไว้ครับกับรถยนต์ขับแบรนด์อูเบียการช่างครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับผม ขอบคุณมากครับ